ครับพี่น้องพ่อๆก็ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงนะครับ ร้านค้าหลากหลายร้านก็กำลัง ตั้งนะครับพี่น้อง นี่ฟ้าวมาถ่ายก่อนไผเลยนะครับ ป๊าด พู้น ว่าสิก่อนไผ นะครับ ไอ้กดนะครับ เนี่ย ไวทันใจอีหลี ไปทางใดน้อครับอ้าย
ย่างหาเลาะเบิ่งว่าสิย่างหาเลาะเบิ่งแนวกิน ไม่เห็นตุ๊กตาก็สิมาลองเบิ่งที่ละนี่บัด
<laughs> เอาลองเบิ่งเผื่อได้ <laughs>
โอ้ยพาบักได้บักเบอร์909ไปจังซั่นนี่ตัวใหญ่ๆไปกอดทั้งรถมันยามขับรถเนาะ
บ่หนาวเนาะ
บ่หนาวแล้วมีผู้กอดต้องบ่มีแฟนลอยกระทงกับตุ๊กตาแล้วไปลอยน้ำมื้อแลง
<chuckles> อุ๊ย มันกระทบเดะอ้าย <chuckles> กระทบเดะ
ฮะ เอากระทงยังก็มาจับเอาได้เหมือนได้ที่ล่ะ
เอา มันสิบ่ได้
มา
อัน
ไอ้สิพาเอา
ละ เอาไสมาเบิ่ง
เงินเดือนไอ้ทำเงินทอน
<chuckles> โอ๊ย พอปานกันนั่นล่ะ
อันนี้นะครับ
3 เบอร์ 10 7 เบอร์ 20ครับ
3 เบอร์ 10 7 เบอร์ 2เอา7 เบอร์ครับผม
20 บาทครับ
อันเฮ็ดจังได๋ก็สิได้อันนี้ไงแต่สั่นมันอยู่หม้องใดครับ
โอ้หาโลดแกะดูเอาเลยพี่ก็ไม่รู้
<laughs>
คนขายยังไม่รู้เลย
เอาเงินออกให้พี่หน่อย เอา20 บาท
7 เบอร์ครับ
เอามาตัวเลยบ่เอา
ยังบ่ทันเล่นดอกมาเบิ่งอ้ายเล่นก่อน <chuckles>
นี่เอาพุละเศร้านี่40 บาทนี่ เอาพุละเศร้าอันจับเอารถเจ็บเบอร์เตี้ย
14 เบอร์
ไออันเจ็บเบอร์เด้อ มึงละ ได้แล้วตุ๊กตาไปก่อน
อ้าวแล้วอันลูกโป่งมันคนละอันกันติหรือจั่งใดอ้าย
ลูกป้องการบวชมั่วเดียวกันตีครับ
จับได้ครับ4 7 14 14 เบอร์
ป๊าดแหละ
อันนี้ค่ะสิเปิดเองหรือยังไงนี่
แกะเองครับ จะแป๊บ แกะ
นะ <chuckles>
เองไม่ได้แกะให้ครับ
อัน
ถ้าแกะไม่ได้ชุบน้ำมาเดี๋ยวหาแก้วน้ำให้แป๊บนึงนะครับ
ให้ถือกล้องให้บ่อ้าย <chuckles>
คืออยู่อันจะถือปุ่มอันนึงอันน้องนะ
เอมา L เหรอ
นี่ล่ะพนมมือสิล่ะว่านี่ว่าจับเอาจักรยาน
เป็นจั่งใด <chuckles>
โอ้ยอยากมาพนมกับอัน
อันเดียวไม่เข้าใจ
แฟบอ้อยต้อย
โอ๊ย นั่นล่ะ แนวมันได้ใช้ <chuckles>
จะคุยจะน้อยมันละใครอ่ะ ไม่อ่ะมันจะ
ได้บ่ ท่องคาถาลงไปแล้วสิได้บ่
ไหนเลย
ตัวใหญ่ใหญ่
ไซส์ L
909
ดูแผ่นนี้ดูเหล็กมาดิ XL ดูแผ่นเล็กเหล็กมาดิอะไรดำผู้หญิงเลย
มีเบอร์ใดเลยนี่
501
501ว่าติ แล่นหาท่าแหมบาส <chuckles>
โอ้ยหามเอ้ยมีแต่หา10
2
อ้าว
2 2 4 4มีแต่2 4 8
<chuckles> บ่มีโต๊ดแหน่ติ
ตาย
พี่น้องเอ้ยมาเป็นคนซื้อเลขสุยหน้าสุยหลังกันบ่ถือจักเทีย
<chuckles> บ่ติดลิขสิทธิ์นะเพลงเนี่ย
711ว่างเลยว่างสายเลย
โอเคนะครับพี่น้องหลังจากที่ ปิดคลิปหนีลิขสิทธิ์เมื่อกี้นะครับ ก็ เริ่มต้นถ่ายใหม่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีของขายหลากหลายเลยนะครับ พอดีผมว่าสิมาซื้อไก่ย่างไปกิน กับ อิหยังนะตำบักหุ่งนะครับ อยู่ หลังร้าน <coughs> นะครับ ของกินก็สิมีประมาณนี้นะครับ บ่ค่อยหลายปานใดแต่ก็บ่อึดนะครับพี่น้อง ไก่ย่างร้านนั้น ทันย่างแล้วล่ะแหมน้อ ใจจดจ่ออยู่ร้านนั้นเดะพี่น้อง เพิ่น ย่างเป็นตาแซ่บ ไก่ย่าง ว้าว อันนี้หนังใช่ไหมครับ
ไม้ละ10 บาทอันนั้นหนังฝั่งนี้หนังฝั่งนู้นเนี่ย
นี่ครับ
พระครูรัตน พัชรสาร จันทสาโล พระอาจารย์สามารถ ก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งงาน สายทานศรัทธาวันนี้น่าจะหลั่งไหล โดยบารมีพระเดชพระคุณท่าน
นี่นะครับได้มาแล้วไก่ย่างสมปรารถนา
ของพระอาจารย์
เดี๋ยวไปตำบักหุ่งอยู่ข้างหลังนะครับ
วันนี้ กองบุญตักไข่สถานประโชคนี่ก็ เป็นมีส่วนหนึ่งของทางวัดเรานะจ๊ะ
นี่ครับงานฝั่งนี้ ฝั่งพู้นก็บ่กล้าย่างไปใกล้นะครับเพราะว่าก็มีเพลงคือเก่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรยาน ของ เครื่องซักผ้า
นะครับ
ใช้ได้สองระบบ
ของน่ากินมากมายเลย
ระบบไฟฟ้าแล้วก็
ยำเสียบไม้
มือ ท่านเจ้าภาพต้องเป็นคนใส่เองนะครับเจ้าภาพเป็นคนเขียนเบอร์แล้วก็ใส่เอง
อุ๊ยขนมอยากกิน
เพราะฉะนั้นแล้วของรางวัลที่เห็นนี่ออกหมดทุกเบอร์ทุกใบร่วมกัน วันนี้ จะเริ่มจากไปลุกมา
นะครับพี่น้องราคาบัตรค่ำคืนนี้
กินก๋วยเตี๋ยวให้อิ่มก่อนนะแล้วค่อยแวะมาตักไข่ไว้ตังหมด
140 บาทนะครับไผอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็มาได้แขกรับเชิญวันนี้ก็คือพี่เพชรสหรัฐนะครับ
เดี๋ยวผมจบงานนี้ผมจะไปขายข้าวไข่เจียว
เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งข้างหลังนะครับพี่น้อง ไปดูรถทัวร์ ตอนนี้เพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อจับจองพื้นที่แล้วนะครับ วัดใหม่ถ้ำแก้วจังหวัด อิหยังนะ เพชรบูรณ์
เป็นหยังหมู่บ้าน
เออย่างไปสายของ <laughs> ว้าวมาถึงแล้วนะครับ วันนี้มีเมนู ผัดกุยซุยหน่อไม้นะครับ อิหยังนะอ้าย บ่เห็นนะ
สมุนไพรขึ้นนอนสะอื้น
อันนี้อะไรอ่ะ
กัน เวลา
มันคืออิหยังอ่ะ แปลก
ผู้โจร
ๆน้ำเชื่อมบ่
เลี้ยงคำฟ้า เป็น เดี๋ยวนี้ผัวเฒ่าต้องเศร้าหัวใจ เฮ็ดหยังบ่ได้ เมียบ่ให้ไกล กันหน้าก็ฟ้า สมุนไพรขึ้นนอนสะอื้นตื่นกัน ลา ผู้โดน
นี่นะครับมีมันมาพร้อมอุ๊ย
เลี้ยงคำพา อยากเป็นนาลาคำ
เมนูอะไรอ่ะมีมันด้วย
แต่ก่อนบ่เคยเห็นเมียเป็นจัง
น่าสิเป็นของหวานนะครับพี่น้องมื้ออื่น
ควรสีดำนี้บ่เคยผู้จีนน้องยิงพยอง จังใดจังสั้นเอาได้ทุกวันมหนึ่งกับสอง
แม่ครับซื้อโฟมนะครับ
เดี๋ยวนี้มีไหมบ่น้องกีฬาคำพองหรือเบี้ยเสียงคำพามีได้ด้วย
เขาอยากจะบอกทัวเหี่ยวมาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
มากินมากินกับอุ่นเลย ฟังเลย
นี่ครับ
เปิดแค่ในจะลำไหนบ้าง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขอตักข้าวตักน้ำไปหานั่งกินก่อนนะครับพอดีว่าสิตำส้มบักหุ่งพร้อมคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คขวัญใจด้วยนะครับ